โอ้วันนี้เรามาผ่าฟักทองกันอีกแล้วนะครับ นี่เป็นฟักทองลูกสุดท้ายในรุ่นนี้แล้ว แต่ลูกนี้เนี่ยไม่กระทบกับมะนาวเลยนะครับ เราก็เลยตัดสินใจทิ้งไว้จนขั้วเหี่ยวเลยทีเดียว พอขั้วเหี่ยวแล้วเราก็อยากรู้ว่ามันแก่สักเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยหั่นยากกว่าลูกที่แล้วนะ เพราะลูกที่แล้วมันอ่อน แต่ลูกเนี้ยแก่ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันนะครับโอ้แต่ก็ยังแข็งเหมือนหินเหมือนกันนะ ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ โอ้ เนื้อหนาใช้ได้เลยนะครับ เนื้อ
สีเข้มกว่า
สีเข้มกว่าด้วยเนาะโอ้สีเหลืองเลยนะครับ แล้วก็ดูเม็ดนะ มีเม็ดด้วย เม็ดดูท่าทางจะแก่ คราวที่แล้วเม็ดมันอ่อนนะครับ เพาะไม่ได้เลยอู้นี่เนื้อหนามากเลยเนี่ย เนื้อหนานะครับ
มันแผลบเลย
มันแผลบเลยนะ โอ้มันฟักทองนะ ไม่ใช่มัน แต่ว่ามัน เอ๊ย ยังไงนะครับเนี่ย อ่ะผ่ากันไปผ่าแล้วก็พอดีลูกมันใหญ่นะครับ เวลาเราผ่าอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมีวิธีถนอมอาหารเนาะ เก็บเอาไว้ว่าจะได้กินไว้นานๆนะครับแน่ๆๆแลบแลบแลบมาแลบมา อ่ะผ่ากันต่อไปนี่แลบแลบเราเดี๋ยวเราใช้แลบนะครับ ในการ ถนอมอาหารมันเหมือนที่เคยเห็นร้านขายแตงโมไหมร้านขายแตงโมเนี่ยเวลาเขาผ่าแล้วนะเขาก็เอาแลบแลบครอบหน้ามันไว้เพื่อไม่ให้มันถูกลม แล้วก็แล้วตัวมันก็จะเหี่ยวไปนะครับ เม็ดอันนี้ดูดีนะ ดูแก่ เดี๋ยวเราเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเอาไปเพาะต่อเลย ด้วยความที่เราชอบมากๆเลยพวกเมล็ดพวกนี้เนี่ยไม่ต้องลงทุนนะครับ นี่เนื้อหนาพอสมควร ตัวเม็ดก็หนา คราวที่แล้วเม็ดลีบนะครับ เราแกะมาดูแล้ว พอเม็ดลีบปุ๊บเนี่ยมันเพาะแล้วมันไม่เป็น เพราะเม็ดมันยังไม่แก่นั่นเอง ตอนนี้เม็ดมันแก่แล้ว น่าจะใช้ได้ โอ้แต่เนื้อหนาดีครับ เนื้อหนาใช้ได้เลย นี่เราก็ควักไส้ออกนะ ไอ้ไส้นี่แหละเม็ดเดี๋ยวเราไปเพาะ เราก็ชอบซะด้วยสิ ไอ้เพาะจากเม็ดพวกนี้เนี่ยที่แม่บ้านไม่เอาแล้วเนี่ย ชอบมากเลย เนื่องจากไม่มีความกดดันนะครับ ไม่มีต้นทุนใดๆ เราก็จะชอบในการเพาะเมล็ดแบบนี้ แต่ข้อที่ต้องควรระวังก็คือว่า พืชผักที่เราปลูกมันไม่ใช่ตัวแบบ F1 เนาะ มันก็จะต้องขยายพันธุ์ต่อได้ ถ้าเป็น F1 มันจะขยายพันธุ์ต่อไม่ได้นะครับ นี่เนื่องจากเป็นแตงโมเอ้ยไม่ใช่แตงโมฟักทอง ฟักทองที่เราซื้อมาจากตลาดเนาะ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปพอเราคว้านไปเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อครับ
แรปค่ะ
อ๋อแรป แรปนี่คือเหมือนแรปโยไหม ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนแรปโยนะครับ เป็นแรปถนอมอาหารนะแอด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 
คืออะไรคะ
นี่เราเอาแรปนะครับ มาพันอย่างนี้นะครับ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นนะ โอ้โห อยู่ได้นานเลยไม่ขึ้นราด้วยนะครับ นี่เป็นวิธีการถนอม ฟักทองของเรานะครับ อันนี้ใช้ได้กับหลายหลายผักหลายผลไม้มากเลยนะ แตงโมก็ทำแบบนี้ ครับ แล้วแต่พวกพืชตระกูลแตงก็ทำแบบนี้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคนตาลูป ฟักก็ทำแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะไม่ผิวหน้ามันจะไม่เสียนะครับ ไม่ขึ้นราง่ายนะครับ ก็เก็บในตู้เย็นได้สักพักนึงเลย นี่ลูกนึงมันใหญ่เนาะ เราก็สามารถแบ่งเป็นกินได้หลายครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ ก็แพ็คไป เอาแพ็คอีก แพ็คมันหมดนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา เมล็ดไปเพาะกัน ด้วยความที่เราก็อยากรู้นะครับ ว่ามันจะงอกไหมว่ามันจะงอกเป็นยังไง เราก็พันไปอีกนะครับ แรปกันไป นี่ เราก็เล่นกันง่ายๆนี้นะครับ ก็ตัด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  ก็พันไว้ไม่ให้มันโดนอากาศนะครับ ก็จะอยู่ได้นานขึ้น วิธีการถนอมอาหารง่ายๆของในบ้านเขานะครับ เราก็ทำแบบนี้ทุกซีกเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะเอาไป ต้มยำทำแกงผัดเผ็ดอะไรเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเม็ดนี้ไปปลูกต่อกันนะครับ เกษตรต้องง่ายบายต้น